ที่นี่โรงเรียนพรุพีพิทยาคม ที่เห็นนักเรียนยิ้มง่ายไหว้สวย มากด้วยน้ำใจ นี่คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนเราเองค่ะ อีกทั้งปรัชญาโรงเรียนธัมโม สุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้
และเอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือวินัยเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมค่ะ
ที่นี่มีวิสัยทัศน์ที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาอาชีพสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนพรุพีพิทยาคม เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการมีคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพ โดยจะเข้าสู่มาตรฐานสากล ที่มีจุดเน้นไปด้านผู้เรียน ด้านครูและบุคลากร ด้านการบริหารจัดการ ซึ่งต่อมาได้เกิดเป็นยุทธศาสตร์ และหลักโครงการต่างๆ 1. พัฒนาคุณภาพนักเรียนตามมาตรฐานสากล 2. พัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3. พัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา 4. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนสำคัญตามมาตรฐานสากล 5. พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาด้วยคุณธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม 6. พัฒนาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 7. พัฒนานักเรียนตามนโยบายและจุดเน้น และการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
สำหรับในปีการศึกษานี้ โรงเรียนผู้พีพิทยาคมได้รับงบประมาณจากสพฐ.ในการจัดสร้างหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ ซึ่งโรงเรียนนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมกีฬาและกิจกรรมลานดนตรีด้วยค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนยังสามารถให้บริการแก่ชุมชนในโอกาสต่างๆ อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนผู้พีพิทยาคมยังได้รับงบประมาณจากสพฐ.ในการจัดสร้างโรงอาหารขนาดกลาง 500 ที่นั่ง นอกจากนี้โรงเรียนยังสามารถให้บริการแก่นักเรียนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ
และในที่สุดจึงเกิดเป็นผลของการพัฒนาคุณภาพเครือข่ายต่างๆ มากมาย มีทั้งรางวัลนักเรียน รางวัลครู รางวัลโรงเรียน โครงการต่างๆ ที่เข้าร่วมกับชุมชนค่ะ
ในด้านการเรียนรู้และด้านต่างๆ ในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับการยอมรับโดยได้รับรางวัลและเกียรติบัตรดังนี้ค่ะ ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2565 ในระดับดีเด่น ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษา สหวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี 3 ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ได้รับเกียรติบัตรผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.โรงเรียนดีระดับ 3 ดาว ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมือง ได้รับรางวัลระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียนค่ะ